หลังจากที่ Ford Ranger ได้เผยโฉมอย่างเป็นทางการไปแล้ว นั่นจึงทำให้ความสนใจของหลายๆสื่อหันไปหา Volkswagen Amarok ซึ่งเป็นกระบะคู่แฝดของ New Ford Ranger แทน ซึ่งล่าสุดนั้น Volkswagen Commercial Vehicle ได้เผยแพร่ภาพการออกแบบทั้งภายนอกและภายในบางส่วนของรถกระบะ Amarok Generation ต่อไปออกมาให้ได้ชมกัน จากภาพจะเห็นได้ว่า Generation ต่อไปของ Amarok นั้นจะมาพร้อมกับการตกแต่งที่ดุดันมากขึ้น ในบางจุดนั้นจะเห็นได้ว่ายังคงใช้ชิ้นส่วนเดียวกันกับ Ford Ranger รุ่นล่าสุดเพื่อลดต้นทุนการผลิต เช่นประตูและกระจกมองข้าง ส่วนฝากระโปรงหน้ารถนั้นแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด รวมไปถึงซุ้มล้อที่ดูแข็งแกร่งกว่า บังโคลนและกระจังหน้านั้นก็แตกต่างด้วยเช่นกัน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือตำแหน่งของหลังคารถ มาพร้อมกับราวหลังคาพร้อมกับสายยึดถังน้ำมัน2ถังตามภาพ พร้อมกับติดตั้งไฟส่องสว่าง2ดวงที่ยังไม่เคยมีในกระบะรุ่นไหนมาก่อน ส่วนภาพการออกแบบภายในของรถที่ถูกเผยออกมานั้น ก็มีความใกล้เคียงกับ Ford Ranger โดยมีการปรับในจุดต่างๆเล็กน้อยเพื่อให้มีความแตกต่าง เช่นการจัดวางปุ่มสั่งงานตำแหน่งคอนโซลกลาง และรายละเอียดอื่นๆอีกเล็กน้อย สุดท้ายเป็นเรื่องของขุมพลัง เนื่องจาก Amarok ใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Ranger จึงคาดว่าขุมพลังนั้นจะใช้เหมือนกัน ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมไปถึงขุมพลังดีเซล V6 ด้วย โดยตัวรถนั้นจะถูกเปิดตัวในปี 2022 ผลิตในแอฟริกาใต้และอาร์เจนตินา และวางขายในยุโรปตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป